สนับสนุนโดยเอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโครคู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงวัตถุดิบสูตรเด็ด
กลับเข้าสู่รายการ Food Morning เมนูจานเด็ดครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับ Food Specialist ของเราเชฟณัฐินีปลอดทองหรือว่าเชฟจ๊อบครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครบเครื่องเรื่องอาหารไทยต้องวางใจปลายจวักเชฟท่านนี้ที่พร้อมจะมาแนะนำเมนูอาหารไทยให้กับผู้ประกอบการร้านอาหาร เชฟจ๊อบณัฐินีปลอดทอง เชฟผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารไทย
วันนี้เรามีเมนูอะไรมาแนะนำครับ
วันนี้ค่ะมีเมนูปูนิ่มผัดพริกไทยดำค่ะ
เมนูนี้มีการเลือกวัตถุดิบยังไงบ้างครับ
ค่ะ วันนี้วัตถุดิบหลักก็คือปูนิ่มนะคะ
อืม
ซึ่งปูนิ่มเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็คือปูดำหรือว่าปูทะเลนั่นเองนะคะ
อ๋อ
โดยการที่เขาเอาปูดำเนี่ยมาเลี้ยงไว้ในฟาร์มนะคะจนครบระยะที่ปูเนี่ยเขาลอกคราบเราก็จะเก็บเขาขึ้นมา
ครับผม ครับ
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการผลิตที่เป็นแช่แข็ง
อา
นะคะซึ่งปูนิ่มเองก็จะมีหลายขนาดด้วยกันอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกไปใช้เมนูอะไรนะคะ
ครับผม อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับวันนี้เมนูผัดใช่ไหมคะเราก็จะมีน้ำมันหอยค่ะ
ครับผม
แต่ว่าน้ำมันหอยเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุดิบเอกเลยสำหรับการที่จะผัดทั้งอาหารไทยและก็จีนนะคะรสชาติของน้ำมันหอยตัวที่เราเลือกมาวันนี้ก็เหมาะกับการที่จะผัดอาหารไทยนะคะ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ผู้ประกอบการควรจะนึกถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าขนาดบรรจุของน้ำมันหอย
ครับผม
ถ้าเราเป็นร้านอาหารขนาดเล็กเราก็สามารถที่จะเลือกขนาด
อืม
1 กิโล หรือว่าถ้าเป็นร้านอาหารที่ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เลือกแบบแกลลอนนะคะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยบริหารจัดการในเรื่องของต้นทุนได้ดีขึ้นค่ะ
ตอนนี้คุณผู้ชมก็รู้แล้วนะครับว่าวิธีการคัดสรรวัตถุดิบให้คุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็เหมาะกับขนาดร้านอาหารนั้น ควรจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ และช่วงหน้าครับมาดูวิธีการทำกันว่าเมนูนี้มีขั้นตอนการทำยังไงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไปดูร้านอาหารผู้โชคดีที่ได้รับของรางวัลจากทางเอโร่กับมืออาชีพใช้เอโร่ครับ
สวัสดีค่ะ มืออาชีพใช้เอโร่วันนี้ออมสินพิมพริตรับหน้าที่พาทุกท่านไปตามหาร้านอาหารที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเอโร่กัน แต่ว่าจะเป็นร้านไหนเดี๋ยวตามออมไปเลยค่ะ และตอนนี้ออมก็อยู่ที่ร้านตะเกียงเงินแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูในครัวกันดีกว่าว่าร้านนี้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรของเอโร่กันบ้าง เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ และตอนนี้ออมก็อยู่กับเชฟเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเชฟ
สวัสดีครับ
วันนี้นำเสนอเมนูอะไรบ้างคะ
น้ำซุปเสฉวนครับ
น้ำซุปเสฉวนนะคะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เมนูคุณภาพด้วยสินค้าคุณภาพแบบนี้ มืออาชีพใช้เอโร่ขอมอบผลิตภัณฑ์เอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพให้กับร้านตะเกียงเงินไปเลยค่ะ และในครั้งหน้ามืออาชีพใช้เอโร่จะพาไปตามหาร้านอาหารร้านไหนที่เลือกใช้เอโร่ติดตามชมกันให้ได้นะคะ วันนี้ออมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ